พี่นงค่ะเจ้าของสวนนะคะ คนป่วยเส้นเลือดในสมองแตก
อะไรครับ เอายังยังเพิ่งเพิ่งเพิ่งผ่าตัดวันนี้
นะ นะคะทำสวนได้แล้วค่ะเนี่ย
เหลือได้อีก
กินกล่องแดงไป
หลายวัน
ประมาณเป็นสิบขวดนะคะ หมอบอกว่าไม่รับประกันนะคะเนี่ยช่วยเหลือตัวเอง ไม่ได้หมอโรงพยาบาลตำรวจบอกค่ะแต่ว่าเนี่ยตอนนี้นะคะ
ดูผลงานก่อน
เห็นไหมคะเนี่ยที่สวนเนี่ย นะคะผลไม้เต็มเลยค่ะ นี่กำลัง เก็บพริกอยู่นะคะนี่ฝีมือ
ไปมันทางนี้มั่ง
นะคะฝีมือพี่นงเลยค่ะที่เส้นเลือดในสมองแตกเนี่ยแหละ
นี่งามไหมครับงามไหม
งามค่ะงามงาม เก็บไม่หมดสักทีเลยนะคะ
นี่เต็มเลย
พริกค่ะพริกพริก